สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมี่ยวมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองนะคะ และตามสัญญาค่ะ เจอเหมี่ยวที่ไหนเจอรถแต่งสวยๆที่นั่นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็น Xpander Cross แต่งเต็มรอบคันจบดาวตามโปรที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเหมี่ยวพาชมนะคะว่าคันนี้ค่ะแต่งหล่อขนาดไหนนะคะ คันนี้จะเป็นของคุณก๊อฟค่ะ ก่อนนำส่งมอบนะคะเหมียวพาชมก่อนว่าคุณก๊อฟแต่งหล่อขนาดไหนค่ะ มาดูที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็น Xpander Cross Model Year สองพันยี่สิบสอง คันนี้จะเป็นสีขาวมุกค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาเริ่มที่ตัวรถกันเลยว่าโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเหมียวแถมอะไรให้กับคุณก๊อฟบ้างค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ที่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกคันจะเป็นตัวอักษร Xpander Cross สีดำตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวอักษรที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ตัวรถแบบนี้จะทำให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนะคะตัวสเกิร์ตรอบคันค่ะ ชุดสเกิร์ตทรงนี้นะคะ คุณก๊อฟเลือกเป็นแบบชุดสเกิร์ตทรงไรเดอร์ วี สี่ ค่ะ มาพร้อมกับไฟ daylight หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ปั๊มตาสปอร์ตไรเดอร์แบบนี้ค่ะ หล่อเท่มากๆเลยใช่ไหมคะ และมาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่คุณก๊อฟติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นหลังคาดำครึ่งคันนะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างด้วยค่ะ จะเป็น wrap หลังคาดำแบบลาย Kevlar คาร์บอนค่ะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูเป็น two-tone นะคะสองสีหล่อมากๆเลยค่ะ และนะคะที่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกคันจะเป็นกันสาดสี่ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้ ฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ยังมีให้เช่นเดิม คันนี้คุณก๊อฟเลือกเป็นแบบ สี่สิบ นะคะ บานหน้าแล้วก็รอบคัน หกสิบ ค่ะสำหรับเบ้ามือจับ Kevlar นะคะ ยังมีติดตั้งให้เพิ่มเติมเช่นเดิมค่ะ จะบอกว่ามันเข้ากับตัวหลังคาดำที่เป็นลาย Kevlar มากๆเลยค่ะทำให้รถคันนี้ดูหล่อมากๆเลยนะคะ และค่ะยังไม่หมดนะคะ ด้านข้างค่ะ ที่เหมียวติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นบันไดข้างตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างชุดใหม่นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลเลยนะคะ คุ้มมากๆเลย และนะคะในส่วนของน้ำมันของ Xpander ของเรานะคะ สามารถเติมได้ตระกูลเบนซินนะคะ ได้ทุกประเภทนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ค่ะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถผสมกันได้เลย สะดวกอันไหนเติมอันนั้นได้เลยค่ะ มาที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะตัวนี้เลยนะคะ ชุดสเกิร์ตทรง วี สี่ นะคะ ที่คุณก๊อฟเลือกจะเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ปั๊มตาสปอร์ตไรเดอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย และยังไม่หมดนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วยนะคะ ที่เหมียวแถมให้กับลูกค้าทุกคันเลยค่ะทำให้เวลาลูกค้าถอยจอดนะคะ ถอยจอดมีทั้งกล้องมองหลัง แล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์ถอยค่ะ ถอยจอดได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านในกันบ้างนะคะ ว่าเหมียวแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ เปิดมาที่ด้านในนะคะ เช่นเดิมค่ะ จะพบกับพี่กอจิตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่เหมียวแถมให้กับลูกค้าทุกคัน และนะคะจะเป็นพรม วี ไอ พี ค่ะ หก ดี แบบนี้นะคะ พรม หก ดี จะเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ คันนี้คุณก๊อฟเลือกเป็นแบบสีดำได้ครีมนะคะ เข้ากับสีเบาะของรถนะคะ แล้วก็เรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ และยังไม่หมดค่ะ จะมีในส่วนของตัวจอ Android นะคะ จอเพดาน สิบสอง นิ้วที่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ เอาละค่ะ พาชมรถสวยๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวมาย้ำโปรโมชั่น Xpander Cross กันอีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณก๊อฟจบดาวตามโปรที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมแค่แรปหลังคาดำอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นเหมียวแถมให้หมดเลย คุ้มสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ และถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทัก inbox ติดต่อเหมียวมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อเหมียวได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม เก้า ห้า เก้า ค่ะ และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูนะคะ ยังมีเช่นเดิมค่ะ รับส่วนลดเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หรือลูกค้าใช้สิทธิ์ข้าราชการนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานเงินเดือนสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ดอกเบี้ยพิเศษได้ค่ะ และก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวและทีมงานในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ